โอเคนะครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับคลิปนี้นะครับก็จัดไปอีก หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับเข้า True Money Wallet จากแอปหาเงินมาใหม่เลยนะครับซึ่งคลิปนี้นะครับผมก็มีแจกเงินด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปนี้นะครับอยากให้แจกเท่าไหร่นะครับผมก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับไปคอมเมนต์ในคลิปนี้ด้วยนะครับก็เลื่อนไปคอมเมนต์ให้ด้วยเนาะถ้าเกิดคลิปนี้นะครับถึง ห้าสิบ คอมเมนต์นะเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะลงลิงก์อั่งเปาให้นะครับก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันคอมเมนต์ด้วยนะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ฝากเพื่อนเลื่อนไปกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์เนาะสำหรับใครที่อยากจะให้แจกนะครับตอนนี้ก็คอมเมนต์มานะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกเลยนะว่าวันนี้ผมทำเงินได้ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับก็สามารถที่จะถอนได้จริงๆนะครับตั้งแต่ สิบห้า บาทจนถึง สองร้อย บาทต่อวันเลยนะครับสำหรับใครที่ทำการดาวน์โหลดมาใหม่เนี่ยตอนนี้จะถอนขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ บาทนะครับประสงค์การงานของแอปนี้นะครับก็จะเป็นการที่เรากดดูวิดีโอตัวนี้นะครับก็จะมีวิดีโอนะครับขึ้นมาให้เราทำการรับชมเหมือนกับดู YouTube ปกติเลยนะครับซึ่งการดูคลิปนะครับแต่ละครั้งนะครับจะไม่มีโฆษณาเลยเนาะซึ่งการที่เราดูคลิปนะครับแต่ละครั้งนะครับจะไม่มีโฆษณาเลยนะครับนี่ก็คือข้อดีของแอปนี้เนาะเราสามารถที่จะ search ดูช่องที่เราอยากจะดูได้นะครับเพราะงั้นนะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับสนใจอยากจะเล่นนะครับตอนนี้ก็สามารถที่จะทำการติดตั้งแอปได้ตามผมเลยนะครับโอเคนะครับขั้นตอนแรกนะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับกดไปที่ลิงก์โหลดใต้คลิปมาเลยนะครับกดมามันก็จะพาเพื่อนๆนะครับเด้งเข้ามาหน้าต่างเมนูการดาวน์โหลดเนาะสำหรับใครที่ยังไม่มีแอปนะครับก็กดติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นกดเปิดเข้าไปที่ตัวแอปได้เลยนะครับกดเปิดเข้ามานะครับเราก็ทำการก็เลื่อนลงมานะครับตรงนี้นะครับก็จะเห็นตรงคำว่า enter code เนาะกดเข้าไปนะครับตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะพิมพ์โค้ดได้ตามผมเลยนะครับก็จะเป็น ดับเบิลยู เจ นะครับ เอส แอล หก เอ็ม นะครับตัวนี้นะครับการที่เราใส่นะครับจะได้รับในส่วนของ หนึ่งพันห้าร้อย คอยนะครับฟรีๆเลยเนาะจะขึ้นให้ตรงหน้าจอนี้เลยนะครับก็จะเป็น ดับเบิลยู เจ เอส แอล หก เอ็ม นะครับตัวนี้ก็กด confirm ได้เลยเนาะหลังจากที่เราใส่เสร็จนะครับ
ก็คือแอปนี้นะครับการทำงานเนี่ยก็จะมีในสองการหาแต้มอยู่หลักๆ ก็คือ สาม อย่างนะอย่างแรกนะครับก็จะเป็นหน้าแรกตัวนี้เนาะก็จะเป็นเลเวลตัวนี้ก็จะเป็นในสองการอัปเกรดไปเรื่อยเนาะตัวนี้เราสามารถที่จะอัปเกรดได้นะครับ โดยการที่กดตัวนี้เนาะถ้าเกิดใครที่ดาวน์โหลดมาใหม่เนี่ยมันก็จะมีให้เราทำการอัปเกรดนะโดยการใช้เหรียญอัปเกรดเนาะซึ่งเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ก็คือแค่มาอัปเกรดแล้วก็มากดรับเหรียญตรงนี้เนาะก็จะเป็นการ get coin นะครับก็วิธีการเปิดตัวนี้นะแรกๆนะครับ ตอนแรกมันก็ยังไม่เปิดให้นะครับ เพื่อนๆนะครับต้องทำการดาวน์โหลดแอปก่อนเนาะก็คือเลื่อนไปด้านล่างนะครับ ก็จะมีแอปพลิเคชันนะครับให้เราทำการดาวน์โหลดเนาะมันถึงจะเปิดให้นะครับ ตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนนะใครที่อยากจะเล่นนะครับ ก็ลืมบอกนะลิงก์โหลดลิงก์สมัครนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คลิปเลยนะครับ ก็กดไปที่ลิงก์โหลดนะครับ แล้วก็เข้ามาเล่นกันได้นะครับในส่วนแอปนี้เนาะ ส่วนใครที่ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ใครที่อยากให้แจกนะครับในสองเงินที่ผมถอนไปในสองแอปนี้เนาะก็คือผมจะแจกทั้งหมดเลยนะถ้าเกิดมันถอนได้ทั้งหมดเนาะ ใครที่อยากจะได้นะตัวนี้ก็คอมเมนต์มาเลยเนาะเพราะว่าตัวนี้ผมจะแจกอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่ เดือดร้อนตรงไหนหรือว่าอยากให้แจกเป็นซองอยากให้แจกเป็นรายบุคคลนะครับตัวนี้ก็คอมเมนต์มาได้เนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการโหลดแอปแล้วกันเนาะ เพราะว่าแอปอ่ะมันมีเยอะมากนะครับที่ขึ้นมานะแล้วแต่ละเครื่องเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าวิธีการโหลดเนี่ยโหลดยังไงให้มันผ่านนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนที่ โหลดไปยังไงก็ไม่ผ่านนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะ บอกวิธีการเลือกแอปเนาะว่าต้องโหลดยังไงให้มันผ่านนะครับ อ่าอย่างเช่นนะครับถ้าเกิดอันแรกเนี่ยถ้ามันมีคำว่าซูเปอร์นะตัวนี้เนาะ ตัวนี้นะครับโหลดผ่านก็จริงนะแต่ว่า อ่าเราก็ต้องทำภารกิจเนาะแต่ว่าส่วนมากถ้าเป็นแอปที่เกี่ยวกับการพนันนะครับตัวนี้ผมไม่แนะนำให้ทำการโหลดเนาะอย่างเช่นตรงนี้นะครับอันนี้อันนี้นะครับคือสามอันแรกเนี่ย ก็เกี่ยวกับการพนันหมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับไม่แนะนำให้โหลดเนาะ แล้วก็อันไหนที่โหลดได้นะ ก็คือเกมอย่างนี้นะครับเกมนี้ก็ผ่านเหมือนกันนะเพราะผมก็เคยโหลดมาแล้วนะวิธีการทำนะครับเราก็ เอ่ออ่านก่อนเนาะก็คืออย่างแรกเนี่ยเขาบอกว่า get and open the app นะก็คือการกดติดตั้งแล้วก็เปิดเข้าไปที่ตัวแอปนะครับ อย่างที่สองเนี่ยก็คือการ เอ่อบางบางแอปนะครับมันก็จะให้เราทำการเติมด้วยนะตัวนี้ไม่แนะนำให้เติมนะครับอย่างเช่นแอปนี้แค่เราดาวน์โหลดนะครับเราก็ได้รับเหมือนกันเนาะก็จะเป็นเขาเรียกเป็นแท็กนะครับก็จะเป็นหนึ่งแท็กเนาะเพราะว่าในแอปนี้นะครับดาวน์โหลดหรือว่าทำภารกิจได้ทั้งหมดสองแท็กนะครับ ก็คือกด get ตรงนี้นะครับแล้วเราก็เลือกที่จะไปทำการดาวน์โหลดได้เนาะ โอเค ตัวนี้ถ้าเกิดมันไม่ขึ้นอย่างนี้นะก็คือมันอาจจะบั๊กเราก็ไปแอปอื่นได้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะสอนแบบละเอียดเลยนะครับก็คือ สำหรับใครที่ อยากจะหารายได้จากแอปนี้จริงๆเนาะเพราะว่าผมก็เพิ่งมีเวลานะครับก็เพิ่งได้มาอัปเดตแล้วก็มาสอนนะครับ เอ่อถ้าเกิดหน้าแรกเนี่ยตัวนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่โหลดเฉยๆนะครับไม่มีการเติมเงินเข้าไปเนี่ยตัวนี้ผมก็แนะนำเนาะ นี่ก็กด get ไปนะครับ ซึ่งถ้าเกิดบางแอปมันก็ไม่มีนะครับเนี่ยอย่างเช่นอย่างเงี้ยมันก็จะเด้งเข้ามาหน้าต่างเมนูของการพนันนะตัวนี้ผมก็ ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่สำหรับใครที่ เอ่ออยากจะเล่นเนี่ยตัวนี้ ก็คิดดีๆแล้วกันนะครับเพราะว่าผมขออนุญาตบอกแล้วกันนะว่าส่วนมากนะก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราโหลดผ่านแล้วเนี่ยมันก็จะง่ายนะในสองการถอนเงินเนาะ อย่างเช่นเกมนี้แล้วกันนะครับ เอ็กซ์ โอ แล้วกันเนาะเพราะเพื่อนๆบางคนอาจจะขึ้นแตกต่างจากของผมเนาะของผมก็จะขึ้นประมาณนี้เลยนะ เรากด get ได้นะครับแต่บางแอปมันก็ไม่มีนะครับ นี่ถ้าเกิดบางแอปที่มันมีมันก็จะเด้งเข้ามาหน้านี้นะครับแล้วเราก็ติดตั้งในสองแอปได้เลยนะครับแล้วก็ไปอ่านนะว่าเราต้องทำยังไงบ้างหรือว่าเราแค่เล่นไปเฉยก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเหมือนไป ติดตั้งแอปเนาะก็อันแรกก็เหมือนติดตั้งแอปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราผ่านแล้วเนาะถ้าเกิดเราผ่านในส่วนของการดาวน์โหลดแอปแล้วนะครับเราสามารถที่จะ มากด get ตรงเหรียญได้นะตรงนี้มันก็จะเดินไปนะไอคนตัวเนี้ยนะครับมันก็จะเดินไปเก็บเหรียญไปเรื่อยเนาะซึ่งเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับก็แค่เก็บเหรียญ รอเก็บเหรียญนะครับหลังจากที่มันเดินเสร็จเนาะถ้าเกิดเราอยากได้เหรียญเยอะก็อัปเกรดนะครับ อ่ะอย่างแรกนะครับผ่านไปแล้วนะครับ อย่างที่สองเนี่ยก็ จะได้มาจากกิจกรรมในสองการดูวิดีโอตรงนี้นะครับกดเข้าไปตรงดูวิดีโอเนาะ ก็จะมีวิดีโอนะครับขึ้นมาให้เราทำการรับชมเนาะก็เหมือนกับดู YouTube ปกติเลยนะครับแต่ตรงนี้จะได้รับเหรียญมาด้วยเนาะซึ่งการดูแต่ละครั้งนะครับจะได้รับเหรียญด้วยเนาะอย่างเช่นผมดูคลิปเอ่อ มิสเตอร์ Beast นะครับ ก็กดเข้าไป
We are going to spend twenty-four hours on top of one of the I'm starving.
นี่นะครับอย่างเช่นถ้าเกิดผมดูคลิปนี้เนี่ยนะครับ ซึ่งเราสามารถกดเข้าไปดูได้เรื่อยๆเลยนะครับก็เหมือนซึ่งเราสามารถที่จะดูได้นะครับแล้วก็ความคมชัดเนี่ยก็เท่ากับดู YouTube ปกติเลยนะครับแต่ตรงนี้จะได้รับเหรียญด้วยนะวิธีการได้รับเหรียญเนี่ยก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นดูสองนาทีบ้างนะครับได้สี่ร้อยเหรียญนะครับดูสิบนาทีได้ หนึ่งพัน เหรียญเนาะ แล้วก็ดูสูงสุดก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีนะครับก็คือได้รับ แปดพัน เหรียญนะซึ่งตัวนี้เราสามารถที่จะเลื่อนดูได้ปกติเลยนะครับก็ดูไปเรื่อยได้ใครที่อยากใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ นี่คือการหาแต้มนะครับในแบบที่สองนะครับก็คือ ถ้าหลักๆเนี่ยก็จะมีสามขั้นตอนนะครับในสองแอปนี้เนาะส่วนขั้นตอนสุดท้ายนะครับที่ผมอยากจะแนะนำที่มันได้เหรียญได้เยอะเนี่ยก็คือการ ชวนเพื่อนนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับตัวนี้สามารถที่จะเชิญได้จริงๆเลยนะครับก็คือเราสามารถที่จะ ทุกคนนะย้ำว่าทุกคนนะที่ดูคลิปนี้สามารถเชิญได้นะวิธีการเชิญนะครับกดมาตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับก็จะมีให้เราส่งไปที่ Facebook หรือว่า Message นะครับ Twitter หรือว่า ไลน์ อะไรต่างๆนะครับหรือเราจะ แชร์เป็นลิงก์ก็ได้นะครับตัวนี้สำหรับใครที่ส่งไปที่ Message นะครับก็จะมีลิงก์อยู่แล้วเนาะเราสามารถที่จะคัดลอกเป็นลิงก์ก็ได้นะครับแล้วก็มาวางใต้คลิปผมมาได้หรือว่าใครจะชวนเป็นแบบรหัสเชิญนะครับก็ได้เนาะส่วนรหัสเชิญของผมนะครับก็จะเป็น ดับเบิลยู เจ เอส แอล หก เอ็ม นะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะนำไปใส่ได้นะเพราะว่า ตัวนี้ผมก็ใส่ไปแล้วนะวิธีการใส่เนี่ยกดเข้ามาตรงช่องตรงคำว่าฉันนะครับตัวนี้ผมใส่รหัสของเพื่อนคนอื่นไปแล้วนะครับก็คือ มันก็ใส่ไม่ได้เนาะก็คือวิธีการใส่คือกดตรงป้อนตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครที่ใส่เนี่ยก็จะได้รับในส่วนของเหรียญเนาะซึ่งเราก็ได้เพื่อนก็ได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็นภารกิจพิเศษนะครับที่เราจะได้รับจากการที่เราชวนเพื่อนเนาะก็จะเหมือนกับ เหมือนมันเชื่อมต่อกันนะครับ connect กับ กิจกรรมชวนเพื่อนเนาะคือตรงนี้นะครับ วิธีการชวนนะครับก็ไม่ได้ยากนะก็คือเป็นการที่เรากดมาที่ ลิงก์นะครับแล้วดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของเพื่อนเนาะตัวนี้เราก็จะได้รับสิทธิ์นะครับหรือว่าเพื่อนเนี่ยก็จะได้รับสิทธิ์ในของการเล่นตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดมันครบหนึ่งร้อยเนี่ยก็จะได้รับเงินสามร้อยบาทนะครับต้องชวนประมาณ ยี่สิบกว่าคนเนาะหรือประมาณเกือบสามสิบคนเลยนะครับเพื่อที่จะถอนสามร้อยบาทนี้ได้เนาะ ซึ่งหากเราได้รับนะครับมันก็จะมารวมกับตรงนี้นะก็จะเป็นเงินที่เราสามารถถอนได้นะครับก็จะเป็น เงินจริงๆเลยนะครับซึ่งเราสามารถที่จะเลือกจำนวนเงินนะครับเพราะว่าขั้นต่ำสำหรับใครที่ดาวน์โหลดมาใหม่ก็จะมีสิบบาทสิบห้า อ่าแล้วก็สามสิบ ห้าสิบนะครับแล้วก็หนึ่งร้อย สองร้อยประมาณนี้เนาะซึ่งผมก็ถอนไปทุกยอดนะครับซึ่งผมถอนไปจากแอปเนี้ยประมาณ แปดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทแล้วนะครับก็คือถอนไปเยอะมากนะครับก็ได้รับเงินมาทุกครั้งเลยนะเงินก็จะเข้าทันทีเลยนะครับหลังจากที่เรากดถอนเนาะ ซึ่งเราก็เลือกจำนวนเงินได้เลยนะครับสำหรับใครที่มีเงินตัวนี้เยอะนะครับพอที่จะถอนเนาะแล้วก็เลือกถอนได้เลยนะครับถ้ามันขึ้นอย่างนี้นะครับลืมบอกอย่างหนึ่งนะครับวิธีการแก้เนี่ยก็คือเขายังบอกว่าคุณต้อง คือเราต้อง แบบว่าต้องการอีกหนึ่งแท็กนะครับเพื่อที่จะถอนสองร้อยเนาะก็คือเราต้องทำภารกิจนะครับ ส่วนใครที่เป็นสายชวนเพื่อนเนี่ยตรงนี้ไม่แนะนำให้ทำนะเพราะว่า หลังจากที่เราเชิญเนี่ยตรงแท็กอะไรต่างๆนะก็จะหายไปเนาะ ก็แนะนำเลยนะสำหรับใครที่ เป็นสายชวนเพื่อนตรงนี้ผมก็แนะนำแต่ว่าสายฟรีก็ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเก็บยากนิดนึงนะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ เป็นสายดูวิดีโออะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้ผมก็แนะนำเลยนะเพราะว่าแอปนี้มันหาแต้มค่อนข้างที่ง่ายนะครับหรือว่าใครที่อยากจะใช้เวลาว่างจริงให้เป็นประโยชน์นะครับเราก็ดูไปเรื่อยๆก็ได้นะครับเก็บสะสมถ้าเกิดครบสิบบาทนะครับก็ถอนไปเลยก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการอัปเดต แล้วก็การสอนอาจจะไม่ได้ละเอียดมากนะครับแต่ว่าต้องขออภัยด้วยเพราะว่าผมก็ คิดว่าน่าจะมีแค่นี้นะหลักๆสามอย่างนะครับที่เพื่อนๆควรจะรู้เกี่ยวกับแอปนี้เนาะแล้วก็วิธีการหาแต้มการถอนเงินอะไรต่างๆนะครับ สำหรับใครที่อยากให้สอนอีกในคลิปหน้านะครับ ก็แนะนำให้คอมเมนต์ก็ได้นะครับหรือว่าใครที่อยากจะ อยากให้สอนแอปอื่นนะครับแบบละเอียดนะตอนนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วขอบคุณมากที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ครับ